ก็นี่เลยครับ นี่ คันนี้นะ ไม่รู้ว่าไปทำที่ไหนมานะ เหมือนจะโหลดมาแล้วหรือว่ายังไงแล้วก็ไม่ใส่กันกระแทกให้ลูกค้านี่ทางร้านก็จัดกันกระแทกให้ เดี๋ยวเราจัดการใส่ให้ครับน็อตก็ไม่มีมาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าศูนย์ล้อเนี่ยตั้งมาหรือเปล่า เดี๋ยวคันนี้ลูกค้าก็จะเช็คศูนย์ล้อด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังครับสำหรับด้านหลังเนี่ย โหลดมาหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วใส่สาแหรกเก้านิ้ว แบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าเกลียวเนี่ยลูกค้าเห็นเกลียวป่ะ เพื่อนๆเห็นเกลียวไหมเกลียวเนี่ยมันสุดก่อน เกลียวตัวนี้มันสุดก่อน แล้วเวลาขันน็อตเนี่ยมันไม่แน่น อันนี้แค่ยังไม่ต้องออกแรงน็อตก็จะหลุดออกมาแล้วครับ นี่ผมจับปลายๆนะ เนี่ยน็อตก็จะหลุดแล้ว ดึงเบาๆก็จะหลุดแล้ว คือเกลียวมันสุดก่อนอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ สองข้างเลย